จอดำเหลือแต่เมาส์ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมครับ นี่นะฮะเหลือแต่เมาส์นะ อ่าผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่า เป็นเพราะอะไรแล้วก็แก้ยังไงนะครับ อันดับแรกผมก็จะมาเล่าให้ฟังก่อนนะ หลายคนเนี่ย อัปเดต Windows แล้วมีปัญหานะครับ ก็โรคจอดำเหลือแต่เมาส์เนี่ยระบาดกันหนักมากเลยนะฮะ อัปเดตแล้วเนี่ยคือส่วนใหญ่เราใช้คีย์ปลอมนะครับผมอาจจะมีผลนะ อยู่ๆก็มืดเหลือแค่นี้นะฮะ อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการ์ดจอเราเป็นรุ่นเก่า สมมติว่าการ์ดจอปี สองพันสิบหก ใช่ไหม ไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็ตามเนี่ย มัน support ได้แค่ Windows สิบ หรือว่า Windows แปด Windows เจ็ด นะครับ แล้ว Windows สิบเอ็ด เนี่ยมันไม่รู้จักกับการ์ดจอนะครับผม มันไม่รู้จักกับไดรเวอร์การ์ดจอ มันก็จะดำแบบนี้แหละฮะ ก็ประมาณนี้นะ ก็คือ ตัวไดรเวอร์ของเขาเนี่ย มันไม่รองรับนะครับ เขาไม่มีการผลิตไดรเวอร์ออกมาให้ support กับ Windows สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ คือของใหม่ อยาก เออคือการ์ดจอเก่าอยากใช้ Windows ตัวใหม่นั่นเอง อ่ะ เรามาดูวิธีแก้กันนะครับ แก้ยังไงนะฮะ อ่ากด Ctrl Delete นะครับผม Ctrl Alternate แล้วก็ Delete พร้อมกันสามปุ่ม จะขึ้นมาแบบนี้ จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ อ่า มันมีหน้าต่างให้เราทำงานได้อยู่นะ เราจะมาทำการ Reset Windows กันนะครับ กด ตรงข้างล่างนะครับ แล้วก็ปุ่ม Restart ปุ่ม Restart เนี่ยให้เรากด Shift นะครับ กด Shift ค้างไว้ แล้วก็กด Restart กด Shift ค้างไว้นะครับ อย่าปล่อยนะ จะเห็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เลือกที่อ่า นี่นะฮะ Troubleshoot นะครับ มันจะมีให้เลือกนะครับผม คุณจะ Restore กลับไปเลยไหม นี่นะฮะ มีให้แก้ไขอยู่นะ ยังมีให้แก้ไขอยู่นะครับทุกคน อ่า หรือว่าคุณจะ uninstall พวกอัปเดตนะครับผม ถ้า restore ก็ กดตรงนี้ได้นะครับ ถ้าใครอยากย้อนเวลานะครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นะฮะ อ่า หรือว่าจะ reset ดีนะ reset keep my file นะครับผม รักษาทุกอย่าง หรือว่าลบทั้งหมดนะครับ remove everything remove all your personal file app and setting นะครับ ผมก็จะทำการอ่าเคลียร์ทั้งหมดเลยนะ ให้มันรีเซ็ตนะครับผม ลองดูนะครับว่า จะแก้ปัญหา จอดำเหลือแต่เมาส์ได้ไหมนะฮะ นี่ตอนนี้เขาก็ทำการ restart ขึ้นมา อ่ะรอดูนะครับ <coughs> นี่นะฮะ ก็ขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วนะครับ การ Reset Windows เนี่ยก็ส่วนตัวคิดว่า อ่า มันอาจจะยืดอายุในส่วนของการใช้ Windows เถื่อนหรือเปล่า ก็ดูดูเอานะฮะ อ่ะ มาแล้วนะครับผม ก็ต่อไปก็ local นะครับ reinstall นะครับผม ในที่นี้เนี่ย เขาถามว่าคุณมีฮาร์ดดิสก์หรือว่าอะไรนะ แผ่น ซี ดี นะครับผม ที่เป็นพวก Windows หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ปกติ Windows สิบ เนี่ยมันจะมีแบบว่า รีเซ็ตให้เองเลยนะ ถ้าเป็น Windows แปด เนี่ยก็ต้องใส่นะครับผม อ่า ใส่อะไรนะ อ่า พวก อ่า Windows นะครับ ที่ อ่า จำลองนะครับ เออ ไม่ใช่จำลองสิ อ่า ใส่พวกแผ่น Windows หรือว่าไฟล์ boot Windows นะครับ Only the drive where Windows is installed นี่นะฮะ ก็ผมต้องการให้มัน clean ไปเลยนะครับผม clean to the drive fully นะครับ อ่า อยู่ๆดับแบบนี้เนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยน Windows นะ เขาบอกว่าจะ reset นะครับผม personal file and account on this device remove and my change made to setting remove and app and program แล้วก็ that อ่า that cannot come with this พี ซี แล้วก็ reinstall Windows from this device กด reset อ่า ตอนนี้เนี่ยมีหน้าที่รออย่างเดียวนะ รอนะครับ จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับความแรงแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเข้ามาหน้าโหลดว่าทำอะไรบ้าง เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูนะครับ ครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเข้ามาหน้าตรงนี้แล้วนะครับ ในส่วนของคล้ายๆกับตอนลง Windows ใหม่เลยนะครับ หน้าการตั้งค่าตรงนี้นะ นี่นะฮะ เขาให้เลือกอ่า Layout Keyboard นะครับ ก็ add เป็นภาษาไทยเข้ามานะ การตั้งค่านะครับ ก็เลื่อนหาภาษาไทยนะ อันนี้นะไทยนะครับผมไทยเกตมานี่นะครับ add layout add layer add key นะฮะ นี่รอสักครู่นะครับ แล้วก็เขาถามว่าอ่ะคุณจะติดตั้งอินเทอร์เน็ตไหมนะฮะ don't I don't have internet นะครับ ฉันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ ต่อไปก็ อะไรเนี่ย There is more to discover when you connect to the internet. R continue with limited setup ต่อไปก็กดที่อ่ามันจะมีในส่วนของ license นะ ตรงนี้เนี่ย อ่าผมคิดว่านะ ที่มันจอดำเหลือแต่เมาส์อาจจะเป็นเพราะ license ก็ได้นะ มีผลนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของ อ่าการ์ดจอนะครับที่เก่าเกินไปไม่อ่าไม่สามารถอัปเดตเป็น Windows ตัวใหม่ๆได้นะ อันนี้ก็มีผลเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมลองมาแล้วนะ อ่าก็ตั้งชื่อ user นะครับผม ไอ ที T problem นี่ ต่อไปรหัสผ่านจะตั้งไม่ตั้งก็ได้นะครับ อ่าก็ ตั้งค่าตามผมนะฮะ กดเป็น no เป็น no นะครับผม accept อ่ะ no นะครับ no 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 ให้หมดนะ อีกอย่างก็บอกฮู้นะฮะ not accept นะครับ Cortana นะ We are getting everything ready for you. This might take อีหยังเนาะมันบอกให้รอให้รอนะครับ ให้รอให้รอ อ่าตอนนี้เนี่ยคุณไม่สามารถที่จะปิดคอมได้นะ คุณต้องรอก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตา Windows แล้วนะ เหมือนลงใหม่เลยนะครับ อ่ะผมก็ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะนานนะ รอสักครู่นะฮะ ผมจะ stop ไว้นะ อ่าใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะ มาแล้วนะครับ นี่นะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยเรามาลองอ่าแบบว่า restart ใหม่กันนะครับ ว่ามันจะเหลือแต่เมาส์อีกไหมนะฮะ อ่า restart เลยนะ ทดลองกันนะฮะ เราต้องทดลองให้รู้เรื่อง อ่าถ้ามันเหลือแต่เมาส์อีกก็ไม่ใช่แล้วนะครับ แบบนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับทุกคน <laughs> อ่า นี่มาแล้วนะฮะ อันนี้คือหน้าตา BIOS ดูนะฮะว่าเขาจะเหลือแต่เมาส์อีกไหม ลุ้นกัน ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะเป็นนะ คือมันรีเซ็ตไปแล้วนะครับ น่ะ welcome แล้ว ฮัลโหล สวัสดี ยินดีต้อนรับ ไอ ที Problem Welcome อ่า อ่า มาครับผมหายฮะ หาย อ่ะ ทุกคนก็ไปลองทำกันดูนะ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป อ่ะ สำหรับคนที่เป็นอยู่เนี่ยก็ อ่า อาจจะซื้อตัวแท้มานะ ถ้าโรยหน่อยนะฮะ เราสนับสนุนตัวแท้ใน Shopee ไม่กี่ร้อยนะฮะ สองสามร้อยนะ แล้วก็ อ่า ใครมีปัญหาอีกเนี่ยก็ ควรที่จะพิจารณาแล้วนะครับผมว่า อ่ะ จะอัปเดต เปลี่ยนการ์ดจอไหมนะฮะ หรือว่าการ์ดจอที่มันเป็นรุ่นใหม่ๆหน่อย ที่มัน อ่า แบบว่ารับรองกับ Windows ตัวใหม่นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ใช้แบบการ์ดจอเก่าๆเลยนะ อันนี้แนะนำนะฮะ แล้วก็ อ่า หรือว่าจะเปลี่ยนแผนถอยไป Windows เจ็ด เหมือนเดิม หรือว่า Windows แปด เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็พิจารณาเอานะ เพราะว่า Windows พวกนี้เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับจอดำนะฮะ Windows เจ็ด เนี่ยไม่ค่อยจะมีเลยนะฮะผม ที่เจอเนี่ยก็เจอ Windows สิบ แล้วก็ Windows แปด นะ เออ ไม่ใช่ Windows สิบเอ็ด นะครับผม ที่เจอปัญหาแบบนี้นะ คลิปนี้เนี่ยก็เพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ